ลูกไก่7 เดือนเข้า7 เดือนแล้ว วันนี้วันหยุด สุดสัปดาห์ก็เลยจับไก่ให้หน่อย พ่อแม่มีประวัติครับเห็นมากงอนเหมือนกันผมก็เลย แต่ยังเล็กอยู่เลย จับเช็ดน้ำ ให้คุ้นเคย โยนเบาะเบาๆอ่ะ ก่อนจะไปทดสอบผ่านหรือไม่ผ่าน ลูกไก่อยู่เลย มางอนครับ พ่อไก่ที่บ้านเนี่ยพวกซื้อแม่ไก่มาจากกรุงเทพ เอาผักผสมก็แบ่งกันคนละตัว